การที่เรามีบ้าน มีครอบครัวที่มีความสุข มันก็เหมือนกับการที่เราอยู่บนสวรรค์ก่อนใครๆจ้า พี่น้องเอ้ย บ้านก็งามหลายๆ สีสันรอยยิ้มของธรรมชาติ ผมว่าผมสัมผัสได้ด้วยบ้านหลังนี้นะครับ เพราะบ้านคือวิมานของเรา ซึ่งอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติ งามอีหลีเด้อจ้า บ้านชั้นครึ่งนี้นะครับ ตัวบ้านมีขนาด 20 คูณ 13.5 เมตร ถือว่าเป็นบ้านที่มีความกว้างใหญ่มากๆนะครับ ระเบียงหน้าบ้านนะครับ มีขนาด 4.5 คูณ 4 เมตรด้วยกันนะครับ ก็ถือได้ว่าทำกิจกรรมได้อย่างหลากหลายเลยนะครับผม งบประมาณที่ก่อสร้างนะครับ 2,700,000 บาทนะครับ บ้านชั้นครึ่งนี้นะครับ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ 3 ห้องน้ำ 2 ระเบียง 1 ห้องรับแขก แล้วก็ 1 ห้องครัว แล้วยังมีที่จอดรถได้ตั้ง 2-3 คันเลยนะแต่ละคนก็จะมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ เช่นบ้านหลังนี้นะครับ ประตูก็จะเป็นลายมังกรนะครับ พอเราเปิดประตูเข้าไปด้านในนะก็จ๊ะเอ๋นะครับ รูปเสือขนาดใหญ่สวยงามมากๆนะครับ บ่งบอกว่าเป็นสัตว์ที่มีความเชื่อนะ มีความยิ่งใหญ่เป็นผู้นำ มีอำนาจบารมีนะครับผม ห้องรับแขกนะครับ ก็มีขนาด5คูณ 8.5 เมตรเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นห้องที่กว้างแล้วก็ยาวมากๆนะครับ ติดอยู่กับครัวฝรั่งเลยนะครับผม พร้อมเสิร์ฟได้ทุกเวลาจ้า <laughs> สุดยอดครับผม ไอเดียดีมากครับ ไอเดียดีมากครับผม สามารถทำกับข้าวตรงนี้แล้วก็เสิร์ฟสบายกว่ากันเยอะเลยก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับผม มีขนาด4คูณ5เมตรด้วยกัน ทั้งพื้นแล้วก็ฝาผนังครับ มีลักษณะเป็นกระเบื้อง ล้อมรอบด้วยหน้าต่างบานเล็กๆนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับผม สะอาดสว่างสดใสมากๆเลยจ้า เมื่อเราเปิดประตูออกไปด้านหลังบ้านนะครับเราก็จะจ๊ะเอ๋กับระเบียงขนาดใหญ่มากๆนะครับ7 คูณ 5 เมตรด้วยกันนะครับ อากาศปลอดโปร่งโล่งสบายเลยนะครับผม พร้อมที่จะทำกิจกรรมได้อย่างหลากหลายนะครับ โดยเฉพาะนะครับระเบียงนี้ก็จะมีห้องน้ำไว้สำหรับรับแขกด้วยนะครับขนาด 1.8 คูณ 2.5 เมตรด้วยกันนะครับ มาดูห้องนอนชั้นล่างที่1นะครับมีขนาด4 คูณ 5 เมตรด้วยกันนะครับ ตู้เสื้อผ้ามีการเก็บรายละเอียด ได้ดีมากๆเลยจ้าสวยงามด้วยใช้ประโยชน์ได้จริงครับผม ห้องนี้ก็จะพิเศษหน่อยก็คือมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยนะครับ พอเราขึ้นไปดูชั้นบนนะครับก็จะเป็นอลังการงานสร้างอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าด้านบนนี้จะมี2ห้องนอนขนาดใหญ่เลยนะครับผม ในระหว่างห้องนอนก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ อีกห้องใหญ่ห้องหนึ่งนะครับก็จะมีระเบียงอยู่ด้านหน้านะครับไว้ดูวิวทิวทัศน์ได้สวยงามมากๆเลยนะครับ ห้องนอนชั้นบนนะครับมีขนาด4 คูณ 4 เมตรนะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับมีขนาด2 คูณ 3 เมตรด้วยกันนะครับ มีขนาด4คูณ 4.5 เมตรนะครับสวยงามมากๆเลยครับผม ครอบครัวคือหัวใจของบ้าน ฉะนั้น ที่ใดมีครอบครัวที่นั่นย่อมมีเลิฟรักจ้า พี่น้องเอ้ย สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ สมปองมีเดีย สมปองรีวิวบ้าน ได้มีโอกาสส่งต่อความสุขร่วมกัน นะเพราะว่าบ้านคือวิมานของเรา ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย